ความรุนแรงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะมีอยู่แล้วอะครับ
เราก็จะแก้โดยแบบว่า โดนลงโทษ แต่ว่ามันไม่ได้มันแบบว่าไม่ได้เปลี่ยนความคิดของคนที่กระทำเลยอะครับ
เกิดการทะเลาะวิวาทกันขึ้นครับ อาจจะมีการดักทำร้ายกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ พวกผมก็เลยคิดว่าแบบปัญหาเนี้ยมันแบบใกล้ตัวเรา
เวลากลับบ้านแล้วถ้าเกิดการทะเลาะหรือว่าใช้ความรุนแรงกันเนี่ยด้วยบริเวณพื้นที่ที่ผมอยู่ใกล้ตัวโรงเรียนหรือว่าโรงเรียนต่างๆเนี่ยมันมีความเสี่ยงผมก็เลยกลัวว่าจะโดนผลกระทบไปด้วยหรือเปล่าครับ
ว่าอยากให้คนในสังคมเนี่ยมองแบบมองถึงจิตใจผู้อื่นกันมากขึ้นครับ
ปัญหาความรุนแรงในสังคมโรงเรียนเนี่ยเป็นปัญหาที่ มีเป็นหลักในทุกโรงเรียนนะครับแล้วคิดว่าถ้ามันไม่มีในส่วนนี้เนี่ยมันจะดีขึ้นแล้วก็ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของนักเรียนในโรงเรียนนี้มากขึ้นนะครับที่เลือกปัญหานี้เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเหมือนมีเหตุเกิดความรุนแรงนี่แหละครับพวกผมเลยคิดว่าเอ้ยมันเป็นปัญหากับพวกเราพอดีเลยอยากจะแก้ไขจุดนี้ครับมันตรงล็อกกันพอดีเลย
เพราะว่าแบบว่าเมื่อเมื่อเกิดปัญหาใช่ไหมครับ เราก็จะแก้โดยแบบว่า โดนลงโทษ แต่ว่ามันไม่ได้มันแบบว่าไม่ได้เปลี่ยนความคิดของคนที่กระทำเลยอะครับ
โดยพวกผมเนี่ยคิดว่ามันเกิดจากการที่แบบเราเนี่ยไม่ได้รู้จักกันมากพอครับ พอมาเจอกันก็เลยอาจจะมีการคอมเมนต์กันอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าคนเราเนี่ยเปิดใจกัน ไม่ใช้ความรุนแรงเข้าหากันเนี่ยอาจจะแบบ เรา เข้าใจเขาเขาเข้าใจเรา ผมคิดว่าความรุนแรงเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นครับ NVC Camp นะครับก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารโดยไม่ใช้ความรุนแรงครับ แล้วก็จะเป็นการที่ให้คนหลายหลายๆคนหลายๆสังคมเนี่ยมารู้จักกันครับ แล้วก็ใช้การพูดคุยกันแบบไม่ใช้ความรุนแรง
สำหรับผมในความคิดผมเลยครับ เอ็น วี ซี เนี่ยคือกลุ่มคนที่เหมือนมาเข้า เข้าได้รับความรู้ว่าแบบว่าการรับฟังการดูความคิดเห็นของคนอื่นอะไรพวกนี้ครับเป็นสนับสนุนด้วยกับการไม่ใช้ความรุนแรงครับแล้วการไม่ใช้ความรุนแรงเนี่ยทำให้ครอบครัวเรามีความสุขได้ด้วยครอบครัวเราก็ยิ้มไม่เสียอนาคต
ก็เราแบ่งผลกระทบเป็นสี่อย่างนะครับ ก็คือมีคนในสังคมคู่กรณี ผู้ที่โดนลูกหลงแล้วก็ผู้ก่อเหตุนะครับ แล้วก็ผู้ที่โดนลูกหลงนะครับ อาจได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ก็จะเสียค่าใช้จ่ายในการ รักษาแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายในการทำพิธีเผาศพต่างๆนะครับ
สิ่งที่ได้ก็น่าจะเป็นการมองปัญหาครับ อาจจะเป็นการมองปัญหาที่ลึกขึ้นแบบเราเจอปัญหาหนึ่งใช่ไหมครับ เราจะแก้แต่ว่าสมมติแบบมันก็เป็นปัญหาแบบเกิดมาอีกเกิดมาอีกเกิดมาอีก เราก็จะได้การมองปัญหาเข้าไปที่ลึกขึ้นนะครับ แบบมองเห็นถึงต้นตอของปัญหาจริงๆ ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุครับ
ที่ผมได้จากโครงการแล้วนะครับคือการคิดอย่างเป็นขั้นตอนครับไม่ว่าจะเป็นการ empathize หรือการคิดต่างๆที่ทำเป็นขั้นเป็นตอนการเลือกเรื่องที่จะแก้ไขปัญหาครับหรือว่าการแตกเนี่ยว่าปัญหาเนี้ยเกิดจากเพราะอะไรหรือสาเหตุอะไร ทำให้ผมมองเห็นปัญหาได้ชัดเจน แล้วก็รู้ว่าตรงไหนเนี่ยจะพัฒนาต่อไปได้
คือมันไม่ใช่แค่น้องเขาทำอะแต่เราเองก็เหมือนทำงานกับตัวเองเหมือนกันที่จะแบบเข้าไปหาข้อมูลโยนเครื่องมือบางอย่าง หรือว่าหาที่ปรึกษามาให้เขาได้แบบลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดูว่าเออมันจะเป็นไปได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยเหมือนเราเองก็ได้เรียนรู้ไปกับเขาด้วยใช่ก็รู้สึกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เขามีความคิดแบบโตขึ้นนะแล้วก็เขา มุ่งมั่นในในสิ่งที่เขาตั้งใจแล้วเรารู้สึกว่าเป็น skill ที่ถ้าติดตัวไปในอนาคตอะยังไงก็คือแบบ ก็คือ จริงดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย
โครงการหนึ่งที่พวกผมเข้าไปได้เรียนรู้แล้วก็ได้กลับมาแบบปรับใช้กับตัวเองครับ แล้วก็เป็นโครงการที่ทำให้คนยุคใหม่เนี่ยกล้าออกมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับสังคมมากขึ้นครับ
ก็ขอบคุณนะครับที่แบบว่าได้ให้พวกผมเข้าไปเรียนรู้ครับ แล้วก็พวกผมได้นำออกมาใช้จริงๆครับ
เพราะว่าค่ายเนี้ยก็เป็นส่วนที่สนับสนุนให้พวกเราเนี่ยสามารถทำแคมเปญหรือว่าเวิร์กช็อปต่างๆได้ครับ ก็ ผมคิดว่าทุกกลุ่มที่ได้เข้ามาเนี่ยก็สามารถทำผลงานออกมา แล้วก็พัฒนาสังคมได้แน่นอนครับผมก็เลยอยากให้มีมากขึ้นอีก
มันเป็นโครงการที่ดีมากๆที่จะทำให้ เขาเองอะรู้ว่าความคิดของเขาหรือว่าเสียงเล็กๆของเขาอะมันยังมีความหมายแล้วสิ่งเหล่านั้นมาสามารถ มีคนมา support ให้มันเกิดขึ้นจริงได้ต่อไป community ในสังคมของเรามันก็จะยังแบบดีขึ้นไปเรื่อยๆได้จากเสียงที่แบบเด็กๆเยาวชนที่เขามาทำค่ะ